มาครับก็มาถึงคิววิเคราะห์ ID กันนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของไปได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม ก็ สำหรับ ID นี้นะครับอยู่เซิร์ฟค่อนข้างใหม่นะครับ 1013 หรือ 1013 นะครับเลเวล 59 เองนะฮะแล้วก็ VIP 3 ปกติแล้วเนี่ยถ้าเลเวล 59 เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณไม่เกิน 7 วันนะไม่เกิน 7 วันนะครับ ทีมพลังก็ประมาณ 900,000 นะครับก็ ถามว่าเยอะไหมก็กำลังดีนะครับ เพราะว่าเลเวล 60 เนี่ยต้องพลังล้านหนึ่งพอดีนะครับ นี่ขนาด Union Bug นะเนี่ยได้พลังประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าทีมที่เล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับโอเค อันดับ arena นะครับอยู่ top 10 เลยนะถือว่าเก่งนะใช้ได้ top 10 ขึ้นอันดับ 987 เฮ้ยขึ้นได้นี่ ขึ้นได้ไปถึงอันดับ 7นะถ้าเกิดเล่นดีๆนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยทีมเขามีแค่ 3 ตัวแรกใช่ไหม เท่าที่ผมดูนะครับเท่าที่ผมดูนะฮะ ไปหาโฮโอมานะครับ ไปหาโฮโอเข้ามาเล่นด่วนเลย เอาโฮโอนะครับมาแทนยักษ์ส้มซะ แล้วคุณจะเล่นได้ยาวๆนะฮะ เล่นทีมไฟไปเลยครับ ก็เอา โฮโอเนาะ โฮโอมาแทนยักษ์ส้มนะครับ เอาตัวนี้ออกนะ เอาโฮโอมาแทนแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะ ไป สุ่มกาชาฮีทรานมา เอาฮีทรานมาแทนลิซาดอนนะครับ แล้วก็เล่นไป late game ก็เอาใต้ดินมาแทนกราดอนอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น full team ไฟนะฮะ แต่ตอนเนี้ย หา เจ้าโฮโอมาก่อนโฮโอเนี่ยได้จากการสุ่มกาชาเดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดประมาณวันที่ 20 วันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะ จะมีโฮโอมาสุ่มถ้าจะไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ไปดูตารางสุ่มกาชาได้ที่เพจ Poke Saga นะ น่าจะวันที่ 20 นะครับ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเศษชิปเนี่ยมาย่อยให้ได้ 2,000 นะฮะ แล้วก็แลกเฮ้ยนี่ไงมีโฮโออยู่แล้วนะฮะ ก็ไปสุ่มใช้เศษชิป 1,600 เนาะ หรือสุ่มกาชาแค่ประมาณ 8 รอบมั้ง ไม่ต้องถึง 10 อ่ะ ก็จะได้แล้วนะตรงนี้ โอเคเรื่องพูดถึงการจัดทีมนะครับ เรื่องชุดแฟชั่นหน่อยนึงนะครับ ชุดแฟชั่นเนี่ย VIP 3 นะครับ จะมีปลดอยู่ประมาณ 3 ชุดมั้ง ถ้าจะไม่ผิด 1 ชุด แล้วนี่ชุดที่2เนาะ แล้วก็ชุดผู้หญิงด้วยชุดที่ 3 จะปลดได้ 3 ชุดถ้าเป็น VP 3 ส่วนใหญ่ VP 3 เนี่ยเขาก็จะปลดมาเพื่อ ดูพยากรณ์อากาศหลักๆเนาะ ดูพยากรณ์อากาศ โอเคตรงนี้ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับเข้าสู่ในส่วนของระบบการ อัปเกรดกันดีกว่านะครับ เรื่องการปั้นตัวละครนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงกราดอนก็ได้นะครับกราดอนเนี่ยครับ เป็นโปเกมอนธาตุไฟธาตุดินใช่ไหม เดี๋ยวมันเป็นธาตุไฟตอนเป็นไมก้าเนาะหลักๆเลยต้องทำเมกาให้ได้ก่อนนะครับ ไปเปลี่ยนเมกานะครับ ก็อย่ารอกิจกรรมมันมีนะครับแล้วก็ อาหารหินโอเมก้ารูบี้มาเตรียมเพชรไว้ 7,200 นะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยใส่ท่อนไม้บวก5โอเค กล่องนะครับแนะนำให้ใช้กล่องสีน้ำเงินนะครับกล่องสีฟ้านะครับตีบวกเท่ากับอาวุธนะครับ อาวุธไปตีบวกเพิ่มมาหน่อยนะครับอาวุธบวก5มันน้อยเกินไป นะครับ สายฟ้านะครับที่ล้างมาก็ถือว่าก็ใช้ได้นะครับไปล้างให้ติด Special Def อีกช่องหนึ่งก็พอนะก็เอาแค่สายฟ้าแค่5ช่องพอช่อง Special Attack ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ขอแค่ช่องเดียวนะแล้วก็ยัดสายฟ้าเฉพาะ speed อย่างเดียว นิสัยเปลี่ยนเป็น จริงๆนิสัยเนี่ยเปลี่ยนเป็นยึดติดก็ได้นะครับคุณสมบัตินะฮะแนะนำเปลี่ยนเป็นตัวนี้ กราดอนต้องยืนเป็นตัวแท้งนะครับต้นเกมเนาะ เดี๋ยว late game ใช้ฮีทานแทนนะครับตัวนี้เลย Focus Light ไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หัวใจก็อัพหน่อยนะครับ ก็เลเวล59หัวใจก็ต้อง59เนาะ skill นี่แหละอันนี้คือจุดสำคัญเลย หลักการใส่นะครับ skill ลูกลับเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรมากครับ แนะนำนะครับถ้าคุณมีเลเวล4ก็ล็อกไปนะครับถ้าเกิดเป็นจริงที่ไม่อยากจะสูญเสียนะฮะวิธีการใส่ดิส skill ก็คือเอาเลเวลกากๆพวกนี้แหละใส่ให้เต็ม8ช่องก่อนแล้วค่อยใส่เลเวล3เข้าไป แล้วก็ใส่เลเวล4เข้าไปที่หลังนะครับตอนนี้มันมีกิจนะครับใช้เพชร 10,000 รับดิส skill นะครับก็ไปทำการใช้เพชร 10,000 รับดิส skill ก็ได้ถ้ามีนะครับผม หรือ ไม่มีไม่ทันเนาะกิจไอ้ส่วนคอแซมันน่าจะไปแล้วนะส่วนคอแซก็จะเป็นจุดที่ปั๊มเพชรได้ค่อนข้างเยอะ นะครับตรงนี้นั่นแหละก็ไปหาดิส skill มาใส่เพราะว่า ID เริ่มต้นเนี่ยดิส skill ค่อนข้างสำคัญนะครับเพิ่มพลังได้เป็นแสนเลยนะ ส่วนเครื่องประดับนะครับไม่ต้องทำอะไรมากครับเครื่องประดับใส่สีม่วงไปก่อนไม่ต้องเป็น setting อะไรทั้งสิ้นครับสีม่วงไปเลยแล้วก็อัปเกรดได้เลยนะครับอัปเกรดได้เลยนะครับพยายามใส่ประดับที่เป็น4แถวตัวนี้จะ ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะเพราะเลเวลน้อย เลเวลน้อยมันใส่อะไรมากไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ประดับดีๆก็ใส่ Supreme ครับประดับ Supreme เนี่ยเป็นประดับทองคำที่จะมีขายในร้านค้า นะครับกิจปฏิหารตอนสิ้นเดือนนะครับให้ใส่ Supreme ไปเลย Supreme เนี่ยจะใส่เลเวล1ใส่ได้เลยไม่ต้องรอเลเวลสูงนะครับอันจะค่อนข้างดีหน่อย ตัวนี้ก็ตีบวกก็เยอะครับ ทำ master ทำ mega ทำ master ได้ลิซาดอนนะครับต้องเล่นไปถึงเลเวล80เลย ลิซาดอนเนี่ยอาวุธผิดนะครับอาวุธไม่ใช่สร้อยหยดน้ำนะครับอาวุธของลิซาดอนก็คือ เจ้า เขี้ยวมังกรกับท่อนไม้นะครับ กล่องข้างในเป็นกล่องสีแดงถูกต้องนะครับ นิสัยเป็นโบราณนะครับ คุณสมบัติเป็นดาโคนิต แล้วก็สายฟ้าเนี่ยเหลือ Special Def กับ Speed ต้องล้างให้ติดสายฟ้าแล้วก็ย้ายไป max ที่ Speed อย่างเดียว หัวใจน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ skill ลึกลับเหมือนกันที่ผมพูดถึงนะฮะ ไปปลดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เจ้ายักษ์ส้มก็เล่นไปได้ครับ เล่นค่อยๆเล่นไปแต่อย่าไปเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างทั้งสิ้นเล่นแค่ฆ่าเวลารอฮูโอก็พอ นะครับ ตรงนี้เนาะ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการอัพพลังอื่นๆ เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Union ก่อนเลย Union เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟ 1013 เซิร์ฟใหม่นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่อง ตรงนี้ Union มัน bug ใช่ไหม แต่เราใช้วิธีการกดบริจาคจากตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะพุ่งกระฉูดพลังหน่อยก็ใช้เพชรช่วยนะ อาจจะใช้ ช่วยหน่อยก็ได้วันละ100-200เพชรก็ได้ อย่างน้อยก็ได้มงกุฎมามากกว่าเดิมใช่ไหม แล้วก็เอามงกุฎมากดตรงเนี้ย แนะนำนะครับก็อัพ10 10 10 10 10 ถูกไหมครับ แล้วหยุดก่อนนะครับ ยังไม่ต้องอัพ speed นะ แล้วก็มาอัพตรงนี้ได้ 30 ตรงนี้ให้ได้ 30 แล้วค่อยกลับมา speed 30 ที่เหลือจะอัพอะไรต่อก็ได้ นะครับ อัพประมาณนี้นะครับ HP อ่ะเต็ม 30 ทั้งหมด 2 ช่องอ่ะจะได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะตรงนี้ แล้วก็กราบไหว้ Union รูปปั้นอะไรเงี้ยก็ถ้ามีก็อัพได้ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยให้พลังมากเท่าไหร่เพราะมันเป็นเริ่มต้น ตัวนี้ก็อัปเกรดไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอเขาแก้ก่อน อันนี้ยังถือว่าดีนะครับที่ ยังได้พลังมาเกือบล้านนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันมีกิจกรรมปั๊มแซดอะไรเงี้ยมาขาย ก็ควรจะซื้อไว้บ้างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลเวล70เนี่ยมันต้องใช้นะครับ ถ้าสมมติเราไม่มีปั๊มแซดเลย แล้วพอเราเลเวล70เนี่ย อย่างเพื่อนเราใช่ไหมคนรู้จักเราหรือคนอื่นที่อยู่ในกิลด์หรือในเซิร์ฟเดียวกัน เขามีปั๊มแซดเขาอัปเกรดพุ่งพลังเขาพุ่งเลย แต่เรายังนิ่งอยู่นะครับ พลังเราไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องสมุดคู่มือนะครับโปเกเด็กพวกนี้แหละครับ ก็ถ้าเรา มีเวลาว่างหน่อยเนาะ เราไปจับโปเกมอนมา Evolution อย่างเช่นพิกาชูเนี่ย เราเปลี่ยนร่างเป็น พิชูเนาะ ได้โจมตีเวท 0.2 พิกาจู 0.3 ไลชู 0.5 รวมกันใน 1.0 แล้วนะ แล้วถ้ามีร่างออร่าด้วยก็จะเป็น 0.3 อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เอาตัวเล็กๆมา Evolution นะครับ มันก็จะทำให้เราได้ stat ด้วยนะครับ ทั้งทีมเลย อันนี้จะดีมากนะฮะ แล้วก็เรื่องการอัปเกรดอื่นๆนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยหนึ่งในอย่างแรกเลยนะครับ ตัวละครเราเลเวลน้อย พอตัวละครเราเลเวลน้อยเนี่ย มันจะทำให้ จุดอัพ skill จุดอัพพลังต่างมันไม่ค่อยมีนะครับ มันก็อัพได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือการอัพเลเวลให้ไวนะครับ ถามว่าการอัพเลเวลให้ไวคืออะไร การนะครับเล่นด่านผจญภัยให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็ส่ง quest อย่างเดียวนะครับ มันจะได้ EP เยอะมาก แล้วก็พลังกายใช้เยอะๆนะครับ พลังกายหลักๆ ผมจะใช้กับเนี่ยตรง ผจญภัยนอกอย่างเดียวนะครับแม่งได้เยอะนะครับได้ของอัปเกรดตีบวกด้วยซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ อันนี้ต้องทำให้ได้นะครับส่วนถ้าจะอัปเกรดนะครับก็เลยจะมีเรื่อง skill แหละนะครับ skill ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าตัวละครเลเวล70นะฮะจะต้องอัพให้ครบ8ยิมนะครับส่วนเลเวล75ก็ต้องอัพเลเวล50ให้ครบทุกยิมนะครับเพื่อที่ทำการล้าง skill แค่นี้เองนะครับ step การอัพยิมมีแค่นี้ถามว่าทำยังไงให้อัพ skill ยิมได้เร็วก็ เวลามันมีกิจกรรมใช้เพชร 10,000 ได้กล่อง skill อ่ะให้แนะนำให้ทำนะฮะแล้วก็กล่อง skill มาเปิดย่อยแล้วก็แต้มโมอัพแค่นี้เองง่ายๆนะครับเคยสอนไปแล้วหลายๆครั้งแล้วด้วยไปดูคลิปเก่าๆได้ ส่วนพวกดาวปรารถนานะครับ ทำอะไรไม่ได้ครับต้องเข้าเล่นอย่างเดียวส่วน ลูเกียบ้าคลั่งก็ต้องมีลูเกียก่อนถึงจะผ่านด่านสำรวจได้ถูกไหมถ้าไม่มีก็ผ่านไม่ได้นะครับก็ต้องไปหาลูเกียมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เล่นที่หลังนะครับ แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเราครับถ้าเกิดว่าเราไปลงทีมเซิร์ฟบ่อยก็จะได้เหรียญได้แต้มมาอัปเกรดเยอะหลักๆก็คืออัปเกรดให้ได้สีทองแล้วก็ล้าง status ให้ได้สีทองแค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ได้พลังเยอะนะครับแต่หลักๆเลยถ้าเกิดตอนนี้อยากจะดันให้สูงหน่อยก็ไปกด union ไปก่อนเอาเพชรกดได้นะครับตรงนี้เนาะ ก็นั่นแหละ ไปหาโฮโอมานะครับผมบอกเลยว่าถ้ามีโฮโออีกตัวหนึ่งเนี่ย PVP สบายเลยผ่านด่านก็สบายเพราะโฮโอเนี่ยโคตรแบกนะฮะ คือผมจะบอกให้ถ้าเกิดเอาโฮโอเข้าทีมได้นะ ความต่างจะเห็นได้ชัดนะฮะไปลองดูได้นะฮะอันนี้ รับประกันได้เลยว่าโฮโอดีกว่ายักษ์ส้มแน่นอน นะครับก็พยายามหน่อยนะครับมันมีเศษอยู่40แล้วเนาะเราขายเศษไป160ใช่ไหมถ้าใช้เศษที่ทองก็จะประมาณ 1,600 แต่ถ้าเรารอกาชาก็เตรียมเพชรไว้มันไม่ต้องสุ่มถึง10ครั้งแล้วไงมันสุ่มแค่8ครั้ง8ครั้งก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับถ้าเกิดเก็บทัน 20,000 วันที่20ก็พยายามทำให้ได้นะครับตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก่อนจะจากกันรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ